ผมคือทหารผ่านศึก หนึ่งในทหารผ่านศึกจำนวนมาก ที่ได้เคยทำหน้าที่นี้มาแล้ว ขอบคุณครับ ปรบมือให้กับทหารผ่านศึกทุกท่านในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ อธิปไตยของชาติ เอกราชเหนือสิ่งอื่นใด นี่คือหัวใจ 1 ห้องใน 6 ห้องของรวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ มีนโยบายดีๆมากมายที่จะบอกว่าเอกราชนั้น เป็นสิ่งซึ่งบรรพบุรุษต่อสู้ บรรพบุรุษแลกมา และเป็นเกียรติยศที่เราจะต้องรักษาไว้ปรบมือครับ MOU 4344 ไม่มีข้อแม้ครับ ยกเลิกทันที สร้างรั้วชายแดน นะพัฒนาอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศเพื่อให้เราเข้มแข็งขึ้น นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะนอกจากนั้นยังมีเรื่องการบำรุงขวัญทหารนะเพราะเขาออกรบเขาต่อสู้เพื่อรักษาแผ่นดินนี้ไว้ แผ่นดินนี้สำคัญยิ่งใหญ่นะครับ เป็นแผ่นดินเกิดของเราและจะเป็นแผ่นดินสุดท้ายของเราที่จะมีชีวิตอยู่ ดังนั้นพวกเราทั้งหลายครับ วันที่ 8 กุมภาทุกเขตทุกจังหวัด กาบัตรสีชมพู เบอร์ 6 ทั้งแผ่นดิน เลือกเบอร์ 6 เลือกกำหนดที่ตัวเองครับ
พี่น้องคนไหนรักทหารบ้างครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับขณะนี้เรามีปัญหาในเรื่องของการพิพาทชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านเราไม่อยากเรียกว่าเพื่อนนะเป็นเพื่อนภาษาอะไรมาลอบกัดเรามาโจมตีเราอยู่ในขณะนี้นะครับ การจัดนโยบายในการจัดการกับปัญหาพิพาทชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มีสั้นๆคือเด็ดขาดครับผมการให้กองทัพไปจัดการนะจัดการกับปัญหาข้าศึกนะทำลายข้าศึกให้หมดขีดความสามารถไปพี่น้องเชื่อประชาชนเชื่อไหมว่ากองทัพไทยเนี่ยเป็นกองทัพที่มีแสนยานุภาพมีพลังอำนาจนะครับทางทหารในระดับต้นๆของโลกมีระบบการรบที่ทันสมัยครับเราต้องเสียขานะเรา ต้องเสียชีวิตนะครับอันนี้เป็นเรื่องของที่นะรวมไทยสร้างชาติต้องจัดการกับปัญหานี้ให้เรียบร้อยพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล 27,000 กว่าตารางกิโลเมตรนะ กัมพูชาพูดฝ่ายเดียวไม่เป็นไรไอ้ที่น่าเจ็บใจคือคนของเราพูดด้วยครับนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะต้องยกเลิกในเรื่องของ MOU 43 นอกจากนี้แล้วยังมีนโยบายในเรื่องของการบำรุงขวัญทหารนะทหารที่ออกรบเนี่ยรบครั้งหนึ่ง 200,000 บาทรบ2 ครั้ง 400,000 บาทเงินนี้ไม่ใช่เป็นเงินค่าจ้างนะครับเพราะว่าทหารเนี่ยรบด้วยอุดมการณ์รบด้วยเจตนารมณ์รบด้วยความที่ต้องการจะปกป้อง ผืนแผ่นดินไทยอยู่แล้วขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมีลูกมีหลานไปบอกนะครับลูกหลานรีบสมัครเลยครับเป็นทหารเพื่อไปปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเราครับ